เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มีข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อธกส.เริ่มโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาแล้วในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ เงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก รอบที่หนึ่ง งวดที่สิบนะคะ และงวดที่ หนึ่งถึงเก้า เพิ่มเติม แจ้งเก็บเกี่ยวระหว่าง สิบถึงสิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต หกห้าทับหกหก ครั้งที่สามนะคะ โดยโอนเข้าบัญชีเกษตรกรในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยวันนี้แอดมีข้อมูลการโอนเงินตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี หกห้าทับหกหก นะคะ ครั้งที่สาม และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว งวดที่สิบ และงวดที่ หนึ่งถึงเก้า เพิ่มเติม ที่แจ้งเก็บเกี่ยว สิบถึงสิบหก ธันวาคมนะคะ ธกส.สาขาจังหวัดชัยภูมิมาอัปเดตเป็นอันดับแรกนะคะ และในส่วนของสำนักงานธกส.จังหวัดศรีสะเกษก็ได้มีการอัปเดตการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะคะ สำนักงานธกส.จังหวัดศรีสะเกษโอนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ และในส่วนของข้อมูลการโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว งวดที่สิบนะคะ และงวดที่ หนึ่งถึงเก้า ในส่วนเพิ่มเติมกำหนดโอนในวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งนี้นะคะในส่วนของจังหวัดอื่นๆก็สามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินของตนเองได้แล้ววันนี้นะคะ ลิงก์อาจจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เกษตรกรในส่วนของเกษตรกรสามารถตรวจสอบข้อมูลการโอนเงินได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง เข้าไปตรวจสอบยอดเงินได้ด้วยตนเองผ่านแอปพลิเคชันธกส A Mobile บริการเตือนเงินเข้าออกผ่านบริการ เอส เอ็ม เอส Alert แจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส สมัครใช้บริการได้ที่สาขานะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ได้รับเงินสามารถกดถอนเงินผ่าน เอ ที เอ็ม ได้ทุกตู้บริการทั่วไทยนะคะ สำหรับตู้ เอ ที เอ็ม ของธกส.กรุงไทย กรุงศรีอยุธยาฟรี ค่าธรรมเนียมการถอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ในเขตพื้นที่เดียวกันนะคะ และในกรณีเบิกถอนผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารขอความร่วมมือเป็นไปตามการนัดหมายของสาขานั้นๆ เพื่อความสะดวกและเป็นไปตามมาตรการโควิด สิบเก้า นะคะ และดอกจันตัวโตๆกรณีเกษตรกรที่ไม่ได้รับเงินดังกล่าวนะคะ ท่านสามารถสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้ที่เกษตรอำเภอในพื้นที่ทำการเกษตรของตัวท่านเองนะคะ อัปเดตล่าสุดธกส.เริ่มโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาแล้วนะคะ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า